เฮ้ย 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 เดี๋ยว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  เออ เฮ้ย ปลามาจากไหนอะ What What บั๊กเหรอ เฮ้ยทุกคนบั๊กเหรอ เฮ้ยมันปลาออกมาจากพื้นดินน่ะ เฮ้ยดูดิ บั๊กเหรอ เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโซซอนสตูดิโอนะครับ และตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ First Blood นะครับผม วันนี้ เราจะมาเล่น Minecraft หนึ่งจุดสิบหกจุดสี่ กันนะครับผม เป็น อี พี ที่ เจ็ด แล้วนะครับ วันนี้ ผมจะพาทุกคนออกไปตามล่าไบโอมนะ วันนี้ผมอยากจะออกไปตามหา ไบโอมไผ่นะ ซึ่งจะเอามาทำ Skyscraper ปะใช่ไหม มันเรียกว่างั้นแหละ ที่มันเป็นเอ่อไอ อุปกรณ์ที่เอาไว้ต่อ ต่อขึ้นไปเพื่อที่จะสร้างอะไรสูงๆอะไรแบบนี้อ่า นั่นแหละฮะ วันนี้เราจะทำการ ออกค้นหาไบโอมนะครับผม ซึ่งผมจะออกไปทางที่ตะวันออกดีไหม ขี่เรือไปฝั่งนู้นน่ะเนาะ โอเค เราจะออกเดินทางกันเลยนะครับผม ไปกันเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของทุกคนนะครับ ผมจะ ทำการ ตัดคลิปไปนะครับผมจน จะไปถึงฝั่งนะครับผม นี่ก็จะมุ่งตรงไปทางนู้นแหละ ก็จะมุ่งตรง ไปทางนี้ อันนี้คือเกาะที่เราอยู่นะ นี่นี่นี่เราจะมุ่งตรงไปทางนี้ ก็คือเกาะตรงนั้นนั่นเองนะครับผม อ๋อ ทุกคนดูผมเจออะไรไม่รู้เป็นแท่ง เป็นแท่งเสาขึ้นมา ผมเห็นมันแปลกๆอ่ะ เจอเสาเรือว่ะ อันนี้เป็นเรือนะ นั้นเลยอ่ะ พระจันทร์เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเพื่อนผมเจอเรือ เหมือน จะมีความโชคดี ขอหายใจก่อน อึ๊บ อึ๊บ อันนี้คืออะไร ปึ๊บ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 กล่องสมบัติเฮ้ยจึ๊บจึ๊บอึ๊บ ฮัลโหล เอาวะ ถือว่าโชคดีใช่ไหม มันฝรั่งเน่าออกมาทำไมอ่ะ อันนี้ซุป อะไร มันคืออะไรวะ โอเค แต่โชคดีแหละ ได้แครอทมันด้วย แล้วเอาไปทำอะไรอะไอ้เน่าเนี่ย เอาไปปลูกได้ไหม Poison อุ้ย เอาไหม เอาไหม เอาว่ะ อันนี้ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม มันมีอะไรอีกไหม บนเรือ ตรงนี้มีกล่องด้วย ปึ๊บปึ๊บ ขอหายใจ โอ้โห เช็ดเก้ รวยรวย รวยเละ รวยเละ เอ่อ ก่อนอื่นก็ ขอโต๊ะครับ แป๊บ เก็บ เก็บเหล็กก่อน เก็บเหล็กก่อน เก็บเหล็กให้มันเป็นแท่งแบบนี้นะ มันจะ ได้ไม่เกะกะ มีสองแท่ง ไม่เอา โอเค น่าอยู่นะ ในน้ำมันขุดยากอะ ขุดในน้ำแล้วแบบกว่าจะขุดได้ เฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เออ หายใจก่อน หายใจก่อน โชคดีเฉยเลย เจอเรือ ว่าแต่เรือมันมี ไม่ มันมีของให้แค่นี้ใช่ปะ ผมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวลองไปดูทางหัวเรือ เฮ้ย ใน ใน ในนี้มีอะไรปะ อันนี้กล่องเดียวกันป่ะ เฮ้ย จะตาย อ้อ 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 ผมว่า อี พี หน้าเราต้องไป เอ่อ หา หาครับแท่นปรุงยาแล้วแหละ ไม่งั้น เราจะทำงานในน้ำลำบากมาก ทุกคน ตรงนี้มีร่อง ร่องลึกด้วย อืม น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นเราเดินทางกันต่อไปทางทิศใต้ ทางนู้น อ่า โอเค ไว้เดี๋ยวเจออะไรแล้ว ว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ขอเดินทางต่อแล้ว เอาละทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึง กำลังจะไปถึงเกาะเป็นที่เรียบร้อย ซึ่ง เออตรงตรงนั้นมีอะไรอ่ะ เห็นไหมเนี่ยนะตรงนั้นอ่ะ ตรงนั้นอ่ะ เป็น แวววับแวววาว เหมือนมีแสงไฟในน้ำ เฮ้ย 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 ทุกคน มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ ดิน เฮ้ย เดี๋ยว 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 เหมือนเป็นเมือง เมืองใต้ ใต้น้ำ อ๋อ แล้วตรงนั้นก็คือป่า jungle ใช่ไหม เอ้ย ไม่น่าใช่ป่า jungle เฮ้ย มีแม่มดด้วยเว้ย ตรงนั้นไหนเห็นปะ หมวก มีหมวก อืม ตรงนี้ไม่ใช่ jungle นะ อุ้ย ฮัลโหล เฮ้ย เฮ้ย มีตัวปลาหอกใส่เราด้วยทุกคนโอ้ย เฮ้ย เออเฮ้ยเฮ้ย หอกหยิบได้ปะเนี่ย ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาลุยกัน เอ้า ไอ ไอ ไอเจ้าบ้า เฮ้ย นายจะมาขโมยเรือเราเหรอ เฮ้ย หวัดดี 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 ให้ทองมาด้วยเว้ย ไหนอะ ตัวไหนอะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 นาย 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 ขอโทษ ขอโทษ นาย ขอโทษ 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 นาย เออ เฮ้ย ปลามาจากไหนอะ เฮ้ย นาย นาย ปลามาจากไหน เออ โอ้ย เรา เราขอร้อง เออ เออ อะไรกัดเราอ่ะ โอ้ย โอ้ย อ๋อ ไอหอกนี่แทงเรา เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน เออ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไม่รู้มันปลามาจากไหนเนี่ย เฮ้ย ปลามาจากไหนวะ ใครรู้บอกด้วย ปลามาจากไหนเยอะแยะเลยอ่ะ เฮ้ย งงงงครับ ไม่เห็น ไม่เห็นสักตัวหนึ่งนะที่มันปลามาใส่เรา แต่คือ หอกลอยมา นั่นน่ะ นั่นน่ะ เห็นไหม หอกลอยมาจากไหนอ่ะ เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 เออ เฮ้ย ปลามาจากไหนอ่ะ What What บั๊กเหรอ เฮ้ย ทุกคน บั๊กเหรอ เฮ้ย มันปลาออกมาจากพื้นดินน่ะ เฮ้ย ดูดิ บั๊กเหรอ เดี๋ยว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 สงสัย สงสัยมากเลย เฮ้ย ปลามาจากไหน เฮ้ย เฮ้ยดูดิ โอ้ย เอาละครับทุกคน ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแผ่นดินใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมคิดว่างั้นนะ ผมคิดว่ามันเป็นแผ่นดินใหญ่นะเนี่ย เอ่อ ใช่ปะ เอ่อ เพื่อ เราขอเก็บเรือเราไว้ด้วยแล้วกันนะ อืม เรือ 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 โอเค เราขอเก็บเรือไว้ ตรงนี้มีผึ้งด้วย เออ เราจะจับผึ้งไปได้ไงอ่ะ เอาเชือกจับได้ปะ เนี่ยดูดิ จะปึ๊บปึ๊บ ไม่น่าได้ เฮ้ย แถวนี้มีผึ้งด้วยทุกคน โอเค ทุกคนผมตัดสินใจแล้ว ว่าผมจะตั้งหลักปักฐานอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งนะ เพื่อที่เราจะ อ่า ออกค้นหา ค้นหาวัตถุดิบ ไม่ดิ ไม่ดิ ไม่ใช่ว่า อ่า ค้นหา ไอเนี่ย อุปกรณ์ต่างๆของเรานะครับผม ก่อนอื่นก็ขอสร้างบ้านแบบเรียบง่ายซะก่อนนะครับผม จึ๊บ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  จะมืดแล้ว จะมืดแล้ว ขอสร้างบ้านแบบง่ายๆ สไตล์ โซแบงค์นี่ครับผม ปั๊บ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  ปุ๊บ ปุ๊บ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  แบบนี้ โอเค แล้วก็ประตูอยู่ไหนเอ่ย ประตูอยู่นี่ ปึ๊บปึ๊บ แบบนี้ ชึบชึบชึบ เข้าบ้าน ปึ๊บ แล้วก็ที่นอน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  โอเค ที่นอนตรงนี้ แล้วก็ติดไฟนิดนึง นะครับผม ปึ๊บ ติดไฟอย่างนี้ โอเค แล้วข้างบนก็ติดไว้งี้ด้วยนะ แล้วก็ วางโต๊ะคราฟไว้สักหน่อย โต๊ะคราฟไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ เราควรทำกล่อง กล่องเก็บของสักหน่อย ปึ๊บ ไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่า กล่องเก็บของของเรานั่นเองนะฮะ นี่ เก็บไว้อย่างนี้ เก็บ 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 อะไรสำคัญสำคัญเก็บไว้ก่อน อันนี้ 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 อันนี้เก็บไว้ เก็บไว้ เอ่อเราไม่มีหินเนาะ โอเค เก็บไว้งี้ เก็บไว้นี่ก่อนและกันนะ อุ้ย ซอมบี้วิลเลเจอร์ จึ๊บจึ๊บขอนอนก่อนมันเพี้ยน โอ้ย ไม่ได้ นอนไม่ได้อีก เราจะไปฆ่ามัน ไอ้ฮัลโหล มานี่ นายเป็นช่างตีเหล็กใช่ไหม นี่ ทำไมนายตาย โอ้ย creeper ทุกคน creeper โอ้ ไม่ ไม่นะ ไม่ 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 นายอย่ามาอยู่ใกล้บ้านเราดิ creeper ฮัลโหล creeper นี่นี่นี่ creeper ปิ้ว ปิ้วปิ้ว ปิ้ว โอเค คุณ creeper ขอบคุณมาก ผมจะนอนละ ปึ๊บ โอเค สรุปวันนี้เราก็ไม่เจอ ไม่เจอ ใช่ ไม่เจอ ไม่เจอต้นไผ่ที่เราต้องการจะตามหา เอ้ย เฮ้ย แล้ววันนั้นเราหายไปไหนอะ เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย นั่น creeper เหรอ ทำไมตัวสั้นๆ อันนั้นเราหายว่ะ เรา ทำโล่ก่อน โล่เราพัง ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เก็บไว้ เก็บไว้ ไปกันเลย จึ๊บ ก่อนอื่นเราติดไฟรอบๆบ้านเราก่อนนะ ขอ ครับ ขอครับมาหน่อย ปึ๊บ โอเค โอเคปะ ติดไฟไว้รอบรอบเกาะของเราให้กว้างๆหน่อย เพื่อการ monster เกิด จะเอ๋ เอาละครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย แล้ว Enderman หรือเปล่าเนี่ย ต้นไม้ บาย